สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวตัวซิงค์ระบายความร้อนของ Tsunami ครับ นั่นคือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัว Tsunami PROTECTOR TSS 6,130 วัตต์ TDP ARGB ครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่ในตอนนี้นะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าตัวซิงค์ระบายความร้อนตัวเนี้ยมันไม่ใช่รุ่นใหม่แต่อย่างใดเนาะมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าความน่าใช้ของมันเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องเนาะแล้วก็มาดูสเปคคร่าวๆของซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้กันก่อนครับตัวซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้ครับหน้ากล่องเขาเนี่ยเขาก็จะบอกชัดเจนเลยเนาะว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็สเปคก็จะเป็นประมาณไหนนะครับตัวซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้เขาก็มีไฟ RGB นะครับก็ตามชื่อรุ่นของเขาเลยเนาะที่เขาบอกว่าเป็นรุ่น ARGB ครับสามารถปรับไฟได้ครับก็ใช้ได้ร่วมกับหลากหลายโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งของ Gigabyte ครับของ MSI หรือว่าจะเป็นของ Aura Sync ครับก็สามารถใช้ได้ครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะสำหรับใครที่จะเน้นไฟ RGB นะครับแล้วก็ตัวซิงค์ตัวนี้ครับเขาก็มี heat pipe นะครับถึง 4 ตัวเลยนะครับการระบายความร้อนเนี่ยผมมองว่าก็ยังสามารถทำได้ดีนะครับถ้าเราใช้
Okay.
i5 หรือว่า Ryzen 5 นะครับอันนี้ก็จะโอเคเลยนะครับสำหรับตัวซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Ryzen 7 เป็นพวก i7 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะคิดหนักหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้ครับรองรับทั้ง Intel แล้วก็ AMD ครับแต่ว่ารุ่นที่รองรับเนี่ยถ้าเป็น Intel นะครับก็จะเป็นรุ่น 15XX ครับสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Socket 1200 เนี่ยนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าจะสามารถใช้ได้ไหมนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับตัว 15XX กับ 1200 เนี่ยน่าจะใช้ซิงค์ร่วมกันได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับลองสอบถามร้านก่อนซื้อก็ได้ครับว่าสามารถใช้ร่วมกันได้หรือเปล่าครับแล้วก็ถ้าเป็น AMD นะครับพวก AM4 เนาะแล้วก็พวกเก่ากว่านั้นครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอย่างพวก Intel Gen 12 Gen 13 Gen 14 พวกเนี้ยจะไม่สามารถใช้ได้นะครับรวมไปถึงพวก AM5 นะครับอันนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นที่รองรับครับตัวนี้ครับเขาก็รองรับ CPU ที่มีการกินไฟถึง 130 วัตต์ครับก็ตามชื่อรุ่นเลยเนาะ130 วัตต์นะครับด้านข้างของกล่องนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกตัวสเปคต่างๆเนาะของตัวซิงค์ตัวนี้นะครับอย่างแรกเนาะก็จะเป็น dimension นะครับหรือว่าขนาดของตัวซิงค์นะครับอันนี้ขนาดของเขาก็จะมีอยู่ที่ 161คูณ82คูณ137มิลลิเมตรครับแล้วก็รองรับพัดลมตัว 12 เส้นนะครับอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะถ้าเรามีพัดลมตัวอื่นที่เราอยากเปลี่ยนนะครับก็สามารถหามาเปลี่ยนได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นพัดลมที่เขาแถมมาให้เนี่ยเขาก็บอกเลยเนาะว่าสามารถใช้ได้ถึง 30,000 ชั่วโมงครับอันนี้ก็นานเลยเนาะอายุการใช้งานของเขานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลักๆเลยนะครับพลิกมาอีกฝั่งนะครับอันนี้เราก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ข้างในครับเดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกันอยู่แล้วเนาะว่าอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ นี่ครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะเจอโฟมเนาะโฟมรองอยู่1ชั้นนะครับนี่เราก็เอาออกเลยนะครับนี่อันนี้วางไว้ก่อนเนาะอย่างแรกที่ผมเจอก็จะเป็นตัวคู่มือครับนี่คู่มือเนาะถ้าใครใส่ไม่เป็นก็ต้องดูคู่มือก่อนนะครับวิธีการใส่พวกซิงค์ระบายความร้อนพวกเนี้ยแต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเราก็จะต้องดูคู่มือเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบนะครับมาชิ้นต่อไปครับนี่เดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนเนาะนี่อันนี้ก็จะมี2อันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะเอาไว้ใช้ยึดกับเมนบอร์ดนะครับก็จะมีมาให้2อันเนาะอันนึงก็จะเอาไว้ใช้กับ AMD ครับอีกอันนึงก็จะเอาไว้ใช้กับ Intel ครับนี่ก็ให้มา2อันครับก็ครบนะครับนี่มีแบบนี้เลยมาดูชิ้นต่อไปกันครับ นี่อันนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวซิงค์ระบายความร้อนของเราครับเขาก็ติดพัดลมมาให้ด้วยครับพร้อมกับสายต่างๆเนาะนี่ครับระยงระยายเต็มเลยนะครับตัวซิงค์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำเนาะแล้วก็มีแถบไฟ RGB ครับตรงด้านบนตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดนะครับไฟ RGB ก็จะขึ้นเหมือนในรูปเลยเนาะรวมไปถึงตรงพัดลมด้วยนะครับก็มีไฟ RGB ให้เรานะครับมีท่อ heat pipe เนี่ยถึง4เส้นเลยนะครับการระบายความร้อนก็ดีใช้ได้ครับด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ก็จะเป็นตัวหน้าตาของเขาสวยนะครับผมมองว่ามันสวยนะครับสวยใช้ได้เลยสำหรับคนที่ชอบโทนสีดำนะครับดูครับในกล่องมีอะไรบ้าง ที่เหลือครับก็จะเป็นชุดน็อตนะครับน็อตยึดตัวซิงค์เข้ากับเมนบอร์ดครับรวมไปถึงซิลิโคนครับก็มีมาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นหลอดเล็กๆนะครับแล้วก็มีสายเอาไว้จ้ำกับไฟ RGB ครับนี่ก็มีแถมมาให้ด้วยนะครับในกล่องหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับหมดแล้วมีเพียงเท่านี้ก็ครบแล้วนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วเนาะก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่หลักๆก็มีประมาณนี้เลยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีประกอบกันเนาะว่าประกอบเข้าคอมไปแล้วครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเปิดเครื่องมาแล้วไฟจะสวยขนาดไหนครับมาดูกันครับ ผมก็จะประกอบใส่เครื่องนี้นะครับ CPU ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Intel Gen 6 นะครับ อันนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าวิธีการใส่ของเขาจะเป็นยังไงเนาะนี่ครับ ตัวนี้เราก็จะเอาตัวยึดที่มันเป็นของ Intel ครับ เขาจะเขียนอยู่เนาะว่า 775 หรือว่าจะเป็น 115X นะครับ นี่เราจะเอาใส่ข้างหน้าไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ขายึด ตัวขายึดของ Intel ครับก็อยู่ในนี้เดี๋ยวผมจะแกะก่อนเนาะก็จะเป็นพวกที่เป็นพลาสติกนะครับตัวขาใสๆแบบนี้นะครับนี่แล้วก็จะเป็นตัวหมุดสีดำๆนะครับตัวนี้นะครับถ้าใครดูแล้วงงเนาะก็สามารถดูในคู่มือได้นะครับจะเอาตัวขาใสๆนะครับมาใส่ข้างในก่อนนะครับแบบนี้นะครับสอดเข้าไปตรงรูเลยนะครับแล้วก็จะเอาหมุดนะครับหมุดดำๆเนี่ยมารอยัดใส่นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปก่อนเนาะแล้วก็ ทาบเข้าไปแบบนี้ครับให้มันตรงรูนะครับพอมันตรงรูแล้วเราก็ดันหมุดสีดำเข้าไปได้เลยครับดันเข้าไปให้แน่นครับแบบนี้เนาะใส่ให้ครบก่อนก็ได้ครับไอตัวที่รองสีขาวๆนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับ โอเคครับเรียบร้อยครับยึดแน่นนะครับนี่ผมลองขยับดูก็ไม่ขยับเลยนะครับยึดค่อนข้างแน่นเดี๋ยวเช็คฝั่งนี้อีกทีนึง แน่นนะครับโอเคพอเราใส่ตัวนี้ได้แล้วนะครับก็ให้เราทำการทาซิลิโคนก่อนครับต้องไดนอนก่อน ถ้าใครมีที่ปาดซิลิโคนก็ปาดซิลิโคนให้มันทั่วกระดอง CPU เลยก็ได้ครับ แต่ว่าที่ปาดผมหาไม่เจอ ผมก็เลยจะติดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงหน้าสัมผัสตัวกระดอง CPU เนี่ยเขาจะติดฟิล์มพลาสติกไว้อยู่ครับ ตรงนี้อย่าลืมแกะออกเนาะ ถ้าไม่แกะออกก็คือ CPU ร้อนเหมือนเดิมครับ นี่ต้องแกะออกด้วยนะครับ แกะออกเลยครับ นี่แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ มาพอเราแกะได้แล้วนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยมันจะเป่าเนาะ เป่าจากด้านที่มีพัดลมนะครับ ออกไปด้านที่มันไม่มีพัดลมเนาะ ก็คือมันจะเป่าไปข้างหลังเคสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะหันหน้าพัดลมเนี่ยเข้ามาหาตรงแรมนะครับ เพื่อให้มันระบายความร้อนออกไปตรงข้างหลังเคสนะครับ แบบนี้เลย นี่ผมก็จะวางแบบนี้นะครับใส่เลยนะครับ ยึดเข้าไปแล้วเรียบร้อยใส่ค่อนข้างง่ายครับ เป็นซิงค์อีกตัวที่การประกอบก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ นี่ที่เหลือก็จะเป็นการจัดสายไฟเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะว่าจะจัดสายไฟแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะจัดสายไฟแล้วก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับตัวหน้าตาไฟ RGB ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนเนาะ ผมก็ประกอบเข้าเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าไฟของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนเนาะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันกันเลยครับ ไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็อย่างที่บอกครับไฟเนี่ยจะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีไฟ RGB เนาะรวมไปถึงตรงพัดลมนะครับก็จะมีไฟ RGB ให้เราด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายชอบไฟอยู่แล้วครับอันนี้ก็จะชอบไปเลยนะครับเพราะว่าไฟมันค่อนข้างสีสวยนะครับก็ลองเทียบกับตัวไฟที่อยู่ในเคสของผมครับมันจะคนละยี่ห้อเลยเนาะแต่ว่าไฟเนี่ยสีจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับนี่ครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวไฟนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิวตัว Tsunami PROTECTOR TSS 6000 130 วัตต์ TDP ARGB ครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะสำหรับผมแล้วนะครับผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับถ้าเอามาใช้กับพวก Core i5 Ryzen 5 พวกเนี้ยคือสบายๆครับสามารถใช้ได้อยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกเนาะตัวนี้จะไม่รองรับ gen ใหม่ๆ อย่างตัว AM5 หรือว่าจะเป็น Socket 1700 ของ Intel นะครับถ้าใครจะเอาไปใช้กับ Socket ใหม่ๆอาจจะต้องไปหารุ่นใหม่นะครับอันนี้ถ้าเป็นพวกรุ่นเก่าๆเนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมครับก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนๆรับชมตลอดเลยครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ